ในช่วงเช้ามืดของวันนี้ ยี่สิบหก มกราคม สองพันยี่สิบห้า โดรนคามิกาเซ่ของยูเครนได้พุ่งทะยานเข้าใส่คลังน้ำมันโรงกลั่นน้ำมันของรัสเซียในรายซาน เป็นวันที่สองแล้วครับ ที่ฝูงโดรนของยูเครนได้พุ่งทะยาน พุ่งเป้าโจมตีโรงกลั่นน้ำมันขนาดใหญ่ของรัสเซีย นี่เป็นเหตุการณ์คนละเหตุการณ์กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมาครับ แต่ว่าพื้นที่ที่โดรนคามิกาเซ่ของยูเครนพุ่งทะยานเข้าโจมตีนั้น ก็เป็นสถานที่เดิม นั่นก็คือคลังน้ำมันโรสเนฟในรายซานประเทศรัสเซีย ชาวบ้านในท้องถิ่นรวมทั้งแหล่งข่าวชาวบ้านได้มีการบันทึกคลิปภาพเหตุการณ์ในระหว่างที่โดรนคามิกาเซ่ของยูเครนได้บินเข้าไปบริเวณโรงกลั่นน้ำมันในรายซาน สำหรับเหตุการณ์ที่โดรนของยูเครนได้พุ่งทะยานเข้าไปโจมตีพื้นที่เป้าหมายสำคัญในรายซานนั้น ตามการรายงานจากแหล่งข่าวทางทหารของรัสเซียได้รายงานว่า ทั้งพื้นที่ตอนกลาง ตอนเหนือ ตอนใต้ของรายซาน ก็มีเสียงสัญญาณแจ้งเตือนภัยทางอากาศ ให้ได้รับทราบว่ามีการโจมตีทางอากาศเกิดขึ้นในพื้นที่รายซาน และได้มีการประกาศแจ้งเตือนให้ประชาชนปฏิบัติตนตามหลักการด้านความปลอดภัย คลิปภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมาอยู่ฝั่งด้านซ้ายของหน้าจอครับ ส่วนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเช้ามืดวันนี้ ยี่สิบหก มกราคม สองพันยี่สิบห้า อยู่ฝั่งด้านขวาของหน้าจอ เป็นสถานที่เดียวกันแต่คนละวันครับในวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมายูเครนได้ใช้โดรนคามิกาเซ่มากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ลำ เข้าทำการโจมตีโรงกลั่นน้ำมันแห่งนี้ รวมทั้งโจมตีเข้าใส่ สถานีโรงงานผลิตกระแสไฟฟ้าพลังงานความร้อน โรงกลั่นน้ำมันขนาดใหญ่ที่สุด หนึ่งในห้าของรัสเซียก็อยู่ในรายซานครับ โรงกลั่นน้ำมันโรสเนฟจากการโจมตีที่เกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันยี่สิบห้า ทำให้ถังน้ำมันขนาด สองหมื่น ตันเกิดไฟลุกไหม้ และถังน้ำมันภายในโรงกลั่นน้ำมันก็ได้รับความเสียหายไปหลายถัง ยูเครนพุ่งเป้าโจมตีโรงกลั่นน้ำมันของรัสเซีย ซึ่งเป็นการลดขีดความสามารถทางทหารของกองทัพรัสเซีย เนื่องจากว่าโรงกลั่นน้ำมันในรัสเซียได้มีการสนับสนุนเชื้อเพลิงสำหรับอากาศยานสำหรับเครื่องบินรบของกองทัพรัสเซีย ประมาณว่าถ้าเครื่องบินไม่มีเชื้อเพลิงก็บินไม่ได้ ถ้าเครื่องบินไม่มีชิ้นส่วนอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่สำคัญก็ไม่สามารถบินได้ เนื่องจากว่าในวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมานั้นยูเครนได้ทำการโจมตีโรงงานผลิตชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ในเบรียงส์ประเทศรัสเซีย ซึ่งเป็นโรงงานที่มีการผลิตไมโครอิเล็กทรอนิกส์ชิ้นส่วนองค์ประกอบ ในการที่จะนำไปผลิตเป็นอาวุธ ผลิตขีปนาวุธ ผลิตเครื่องยิงขีปนาวุธหลายลำกล้อง และผลิตอากาศยานของรัสเซีย ดังนั้นยูเครนก็ทำการใช้โดรนคามิกาเซ่เข้าทำการโจมตีโรงงานเครมนิเอลในภูมิภาคเบรียงส์ประเทศรัสเซีย โรงงานเครมนิเอลนั้นถูกโจมตีมาแล้วสองครั้ง การลดขีดความสามารถโดยการโจมตีพื้นที่สำคัญที่จะสนับสนุนกองทัพรัสเซียนั้นยังคงดำเนินต่อไป เนื่องจากว่าในแต่ละวันแต่ละวันนั้นกองทัพรัสเซียได้ทำการโจมตียูเครนทุกวันทุกวัน โดยการใช้โดรนคามิกาเซ่รวมทั้งการใช้อากาศยานเครื่องบินรบในการติดตั้งมิสไซล์บินเข้าไปทำการโจมตียูเครน นั่นก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงเช้าวันนี้ ยี่สิบหก มกราคม สองพันยี่สิบห้า ครับ โรงกลั่นน้ำมันโรสเนปในรยาซานประเทศรัสเซียถูกฝูงโดรนคามิกาเซ่ของยูเครนพุ่งทะยานเข้าใส่ ทำให้ถังน้ำมันขนาดใหญ่ภายในโรงกลั่นน้ำมันเกิดไฟลุกไหม้อีกครั้ง หน่วยปฏิบัติการพิเศษของยูเครนได้ออกมาประกาศกล่าวยอมรับว่าการโจมตีโรงกลั่นน้ำมันขนาดใหญ่ในรยาซานที่เกิดขึ้นในช่วงเช้าวันนี้ ยี่สิบหก มกราคม สองพันยี่สิบห้า หน่วยงานความมั่นคงของยูเครนและหน่วยปฏิบัติการพิเศษได้ผนึกกำลังกันในการเข้าโจมตีโรงกลั่นน้ำมันในรยาซาน การโจมตีในครั้งนี้พุ่งเป้าโจมตีไปที่ในส่วนด้านการผลิตน้ำมันดีเซล และน้ำมัน ที เอส วัน สำหรับอากาศยานสำหรับเครื่องบิน และในขณะเดียวกันหน่วยปฏิบัติการพิเศษของยูเครนยังได้รายงานด้วยว่าในเช้าวันนี้ได้ทำการใช้มิสไซล์ยิงโจมตีเข้าใส่ฐานบัญชาการของกองทัพรัสเซีย เป็นฐานบัญชาการของทหารรัสเซียที่มาจากแปซิฟิก การโจมตีเกิดขึ้นบริเวณหมู่บ้านโคเรโนโวในแคว้นคุชรัสเซีย ซึ่งเวลานี้ในแคว้นคุชรัสเซียนั้นการสู้รบกันยังคงดำเนินต่อไป การสู้รบกันตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ ปี สองพันยี่สิบสอง จนถึงเช้าวันนี้ ยี่สิบหก มกราคม สองพันยี่สิบห้า ตามการรายงานจากฝ่ายประชาสัมพันธ์ของกองทัพยูเครนได้รายงานว่า กองทัพรัสเซียได้สูญเสียกำลังพลไปแล้วกว่า แปดแสนสามหมื่นหนึ่งร้อยเก้าสิบ นาย เสียกำลังพลเพิ่มเมื่อวานนี้ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ นาย รถถังถูกทำลาย เก้าพันแปดร้อยหกสิบแปด คัน ถูกทำลายเพิ่ม เก้า คัน สำหรับรถถังที่ถูกทำลายนั้น ตามการรายงานได้ระบุว่ามีความเป็นไปได้ที่รถถังรุ่น ที แปดสิบ ของกองทัพรัสเซียจะถูกทำลายในยูเครนมากกว่า หนึ่งพัน คัน ต่อไปครับ รถเกราะถูกทำลาย สองหมื่นห้าร้อยสี่สิบเก้า คัน ถูกทำลายเพิ่ม สี่ คัน ปืนใหญ่ถูกทำลาย สองหมื่นสองพันสามร้อยยี่สิบสาม กระบอก ถูกทำลายเพิ่ม สิบสี่ กระบอก เครื่องยิงขีปนาวุธหลายลำกล้องถูกทำลาย หนึ่งพันสองร้อยหกสิบสาม ระบบต้านอากาศยานถูกทำลาย หนึ่งพันห้าสิบ เครื่องบินรบรุ่นต่างๆ ถูกทำลาย สามร้อยหกสิบเก้า ลำ เฮลิคอปเตอร์รุ่นต่างๆ ถูกทำลาย สามร้อยสามสิบเอ็ด ลำ สำหรับเครื่องบินรบรวมทั้งเฮลิคอปเตอร์ของกองทัพรัสเซียที่ถูกทหารยูเครนยิงสกัดกั้นและทำลายนั้น ก็ในช่วงหลังๆ ก็ไม่ค่อยที่จะมีรายงานว่าเครื่องบินรบหรือเฮลิคอปเตอร์ของกองทัพรัสเซียจะถูกทหารยูเครนสกัดกั้น ก็มีความเป็นไปได้ครับที่ว่าเวลานี้กองทัพรัสเซียไม่ค่อยที่จะนำเครื่องบินรบบินเข้าไปใกล้พื้นที่แนวหน้าที่มีการสู้รบ คาดว่าถ้าบินเข้าไปในเขตพื้นที่รัศมีทำการของแพทริออตก็จะถูกสอยร่วงได้ครับ ดังนั้นในช่วงหลังๆไม่ค่อยมีรายงานเครื่องบินรบหรือเฮลิคอปเตอร์ของกองทัพรัสเซียถูกสกัดร่วง ต่อไปครับ โดรนสอดแนมและจู่โจมถูกทำลาย สองหมื่นสามพันสองร้อยห้าสิบสาม ลำ ถูกทำลายเพิ่ม สี่สิบ ลำ ครูซมิสไซล์ถูกทำลาย สามพันห้าสิบสาม ลูก เรือรบถูกทำลาย ยี่สิบแปด ลำ เรือดำน้ำถูกทำลาย หนึ่ง ลำ รถบรรทุกรถบรรทุกน้ำมันถูกทำลาย สามหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ คัน ถูกทำลายเพิ่ม ห้าสิบสาม คัน อุปกรณ์พิเศษถูกทำลาย สามพันเจ็ดร้อยสิบห้า ตัวเลขอาจจะสูงกว่าที่รายงาน ในจำนวนทหารรัสเซียที่บาดเจ็บและเสียชีวิต แปดแสนสามหมื่นหนึ่งร้อยเก้าสิบ นายนั้น ก็เป็นการจดบันทึกการสู้รบตั้งแต่วันแรกที่กองทัพรัสเซียยกกำลังพลรุกรานยูเครน ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ ปี สองพันยี่สิบสอง ครับสำหรับการสนับสนุนทางด้านการทหารที่สหรัฐอเมริกาได้มีการสนับสนุนยูเครนตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา หลังจากที่มีการรายงานว่ารัฐบาลภายใต้การนำของโดนัลด์ทรัมป์ได้มีคำสั่งให้ระงับสนับสนุนการช่วยเหลือต่างประเทศเป็นเวลา เก้าสิบ วันนั้น ล่าสุดก็มีรายงานจากโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ประธานาธิบดีของยูเครนครับ โดยที่เมื่อวานนี้ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันยี่สิบห้า เซเลนสกี้ได้แถลงการว่าขอบคุณพระเจ้า สหรัฐอเมริกา จะมีการสนับสนุนทางด้านการทหารต่อยูเครนต่อไป รวมทั้งงบประมาณที่ได้ทำไว้ ตั้งแต่สมัยของรัฐบาลโจเซฟไบเดน งบประมาณเหล่านั้นก็จะมีการดำเนินการจัดส่งให้กับยูเครนด้วยครับ นั่นเป็นคำแถลงการเบื้องต้นของโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ประธานาธิบดีของยูเครนครับ ขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังขอบคุณที่ให้กำลังใจแอดมินเสมอมาสวัสดีครับ